ดีแม็ก มือสอง วันนี้บิ๊กจะนำเสนอรุ่น Isuzu D-Max All New Blue Power หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบสอง รถมือเดียวใหม่แท้ๆเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล หน้าร้านอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน ผ่อนเบาๆเพียง แปดพันเก้าร้อย สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมชุดแต่งแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะให้ออปชั่นอะไรมาบ้าง และมีลูกเล่นอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ดีแม็ก สี่ ประตูคันนี้นะคะ ภายในกว้างนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำแดงนะฟังก์ชันเครื่องเสียงระบบเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์แมนนวลค่ะ สำหรับตัวโครงสร้างเรามีการตรวจสอบจากบริษัท Full Station แล้วประเมินให้ ห้า ดาวนะคะ มีการรับประกันในส่วนของตัวโครงสร้าง ถ้าเกิดออกรถไปแล้วไปตรวจสอบพบเจอ ว่ามีกรณีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไมล์ไม่แท้หรือเคยน้ำท่วมมานำมาคืนได้เลย และตัวเครื่องยนต์ของเรามีการดูแลซ่อมศูนย์ สอง ปี สองหมื่น กิโล และมีการดูแลช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากเกิดเหตุฉุกเฉินรถเสียยางแตกแบตหมดกุญแจหายโทรเข้า call center ได้เลย ดูแลกันเต็มๆ สอง ปีค่ะ คันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆเพียง แปดพันเก้าร้อย ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ
มาออกรถกับเราได้ รถสวยมาใหม่